ไมค์ ภัทรเดชแซบกำเดาพุ่งลืมมองหน้าไปเลย เป็นอีกหนึ่งพระเอกรูปหล่อหน้าตาดีขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับไมค์ ภัทรเดชสงวนความดี อดีตพระเอกวิกหมอชิตที่ตอนนี้ผันตัวเป็นอิสระ ต้องบอกเลยว่านอกจากใบหน้าอันหล่อเหลาแล้ว ก็ยังมีรูปร่างที่แสนจะ perfect แถมมีเสน่ห์สุดๆ ล่าสุดหนุ่มไมค์ก็แซ่บไม่มีพักด้วย อวดคลิปหุ่นล่ำบึก เผยผิวแทนออร่าท้าแดดกับซิกแพคแน่นๆ งานดีเป๊ะทุกจุด พร้อมแคปชั่นว่าผู้ชายอบอุ่น นี่ต้องอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ บอกเลยว่างานดีเวอร์จนละสายตาไม่ได้ทำเอาเหล่าชาวเน็ตถูกอกถูกใจคอมเมนต์สนั่นไอจีว่าโหยพี่ไมค์ไม่เบาเลยนะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่เบาทั้งคนทั้งแคปชั่น คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเท่เกินไปแล้วครับ อุณหภูมิเท่าไหนก็ได้ถ้าเป็นไมค์ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแข่งกับสาวสวยดีกรีนางงามจ้า คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตาร้อนวาวเลยค่ะคุณหลวง ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ